สวัสดีครับ ในหัวข้อนี้เราจะมารู้จักการเขียนโปรแกรมที่สอนให้คอมพิวเตอร์เนี่ยตัดสินใจกันนะครับ คำสั่งตัดสินใจเป็นคำสั่งที่เราใช้มากเลยในการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เพราะว่าบ่อยครั้งเราต้องบอกคอมพิวเตอร์ว่าถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้เราจะทำอะไรมันมีการตัดสินใจเกิดขึ้นและในหัวข้อนี้ทุกคนจะได้เรียนรู้กับการใช้คำสั่งตัดสินใจเบื้องต้นและในตอนท้ายนะครับทุกคนจะเห็นว่าเราสามารถเอาคำสั่งตัดสินใจเนี่ยมาเชื่อมต่อกันได้หลายอันเพื่อให้ระบบเนี่ยสามารถตัดสินใจที่ซับซ้อนขึ้นได้เราไปเริ่มกันเลยนะครับ คำสั่ง if นะเป็นคำสั่งที่ใช้ในการตัดสินใจคำสั่ง if คืออะไรเป็นคำสั่งเบื้องต้นง่ายๆครับเราใส่เงื่อนไขให้คำสั่งนี้แล้วระบบเนี่ยจะเช็คจะตรวจสอบครับว่าเงื่อนไขเนี่ยเป็นจริงหรือเปล่าถ้าเงื่อนไขเป็นจริงเนี่ยระบบก็จะทำตามคำสั่งถ้าไม่เป็นจริงระบบก็จะไม่ทำอะไรคำสั่ง if แบบเบื้องต้นนะครับมีแค่นี้เริ่มต้นมาเรามี if และตามด้วยเงื่อนไขครับมี semicolon นิดนึงก็จะบอกว่าคำสั่งต่อไปเนี่ยมันเป็นคำสั่งของ if เนอะเราก็ล่นเข้าไปและถ้าจริงจะทำตามเงื่อนไขนั้นๆยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเห็นว่าโอเคเราให้อายุมีค่าเท่ากับสิบแปดเราก็เช็คครับว่าเรามีตัวแปรอายุเกิดขึ้นเนอะอายุอาจจะมีค่ายี่สิบมีค่าสามสิบก็ได้แต่เราเช็คว่าอายุเนี่ยมีค่ามากกว่าสิบแปดหรือเปล่าถ้ามีค่ามากกว่าเท่ากับสิบแปดเราจะบอกโอเคคนนี้เป็นผู้ใหญ่แล้วเราก็พิมพ์ว่าเป็นผู้ใหญ่ถ้าขณะเดียวกันถ้าบรรทัดแรกอายุเนี่ยมีค่าห้าหรือมีค่าสิบก็จะไม่ทำอะไรระบบก็จะไม่พิมพ์ว่าเป็นผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นรูปแบบเบื้องต้นที่สุดเลยของการตัดสินใจก็คือคำสั่งนี้เรามีคำสั่ง if เราตามด้วยตัวแปรที่เป็นเงื่อนไขจะเป็นตัวแปรก็ได้หรือจะเป็นเงื่อนไขก็ได้และตัวแปรนี้เป็นตัวแปรประเภทไหนครับเป็นตัวแปรประเภทบูลีนเป็นตัวแปรค่าความจริงไม่ใช่ตัวเลขไม่ใช่ทศนิยมไม่ใช่สตริงแต่เป็นประเภทค่าความจริงถ้าเรารู้ว่าค่าความจริงเนี่ยมันเป็นจริงหรือมันเป็นเท็จเราจะทำงานคำสั่งนั้นๆถ้ามันเป็นจริงระบบก็จะทำงานตามคำสั่งด้านล่างอย่างเช่นในตัวอย่างนี้คือถ้าเกินสิบแปดก็จะพิมพ์ว่าเป็นผู้ใหญ่ ต่อมาครับคำสั่ง if ที่เรานิยมไม่แพ้กันก็คือเรามีสองข้างครับถ้าจริงทำอะไรถ้าไม่จริงทำอะไรเพราะฉะนั้นคำสั่งนี้นะครับเราจะเรียกว่า if else ก็คือถ้าจริงใช้เงื่อนไขทีเดียวเรามีเงื่อนไข if ตามด้วยเงื่อนไขถ้าตัวแปรนั้นมีค่าเป็นจริงจะทำคำสั่งบนแต่ถ้ามีค่าเป็นเท็จจะทำไปที่ else และทำที่คำสั่งล่างอย่างเช่นตัวอย่างด้านล่างจะเห็นว่าเรามีสกอร์มากกว่าห้าสิบดูตัว if เป็นหลักถ้าสกอร์เริ่มต้นเนี่ยมีค่าหกสิบหรือมีค่าห้าสิบก็แปลว่าเราจะพิมพ์ว่าสอบผ่านเพราะว่าค่านั้นน่ะมันมากกว่าเท่ากับห้าสิบแต่ถ้าสกอร์เริ่มต้นมีค่าน้อยเช่นได้สักสามสิบก็อาจจะเจอคำเงื่อนไขที่เป็นเท็จและตกไปคำว่าพิมพ์ว่าสอบไม่ผ่านเพราะฉะนั้นคำสั่ง if นะครับหลักๆเรามีสองรูปแบบคือ if ธรรมดาไม่มี else กับ if else ผมแนะนำว่าให้ทุกคนนะครับจำ if else ไปครับแล้วถ้าอยากใช้ if ธรรมดาก็เอา else ออกก็จะจำง่ายกว่ามีเงื่อนไขนะครับแล้วก็เช็คว่าถ้าเป็นจริงทำคำสั่งบนถ้าไม่จริงทำคำสั่งล่างแล้วก็เหมือนเดิมครับคล้ายๆกับคำสั่ง for นะครับก็คือเราสามารถรับหลายคำสั่งได้ขอให้เว้นวรรคเข้าไปเท่าๆกันแล้วกันถ้าจริงเราทำเซตของคำสั่งกี่คำสั่งก็ได้ครับสิบคำสั่งถ้าไม่จริงทำอีกเซตหนึ่งก็ได้แต่เว้นวรรคให้เท่ากันนะครับอย่าลืม แล้วเงื่อนไขมันเป็นยังไงกันล่ะเงื่อนไขเนี่ยมันเป็นตัวแปรอีกชนิดหนึ่งครับตัวแปรประเภทบูลีนหรือตัวแปรที่เก็บค่าความจริงอย่างที่เราได้รู้ว่าค่าความจริงเนี่ยมันก็มีค่าหลักๆคือแค่จริงกับเท็จใช่ไหมครับแล้วตัวแปรค่าความจริงเนี่ยปกติเราสร้างขึ้นมาได้ยังไงครับปกติเลยนะครับในการเขียนโปรแกรมเนี่ยเราจะสร้างมาจากการเปรียบเทียบเป็นหลักเช่นเรามีตัวแปรสองตัว x กับ y เราอยากรู้ x มากกว่า y หรือเปล่าเรามีอายุอยากจะรู้อายุมากกว่าห้าสิบหรือเปล่านะครับมาจากการเปรียบเทียบเป็นหลัก การเปรียบเทียบในภาษา Python นะครับก็จะค่อนข้างสะดวกนะครับเหมือนกับภาษาที่เราใช้ทั่วๆไปมาดูคำสั่งง่ายๆก่อนเลยครับคำสั่งมากกว่าน้อยกว่าเนี่ยตรงไปตรงมานะครับก็มีเครื่องหมายมากกว่ามีเครื่องหมายน้อยกว่า มากกว่าเท่ากับเขียนมากกว่ากับเท่ากับเลยครับมากกว่าเท่ากับน้อยกว่าเท่ากับก็เขียนน้อยกว่าเท่ากับนะครับไม่ใช่เท่ากับน้อยกว่านะครับเขียนน้อยกว่าเท่ากับเขียนตามคำอ่านเราเลย ส่วนคำสั่งเท่ากับกับไม่เท่ากับเนี่ยมันจะมีความพิเศษนิดนึงคือคำสั่งเท่ากับนะครับของภาษา Python เนี่ยเราใช้เท่ากับ สอง อันเอ๊ะทำไมต้องใช้ สอง อันครับเพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราใช้เท่ากับตัวเดียวไปแล้ว ถ้าสังเกตในโค้ดดีๆเราจะเห็นว่าเรามีการให้ค่าตัวแปรเนี่ยเราใช้เท่ากับตัวเดียวไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเปรียบเทียบเราต้องบอกโปรแกรมนิดนึงครับว่าเรากำลังจะเปรียบเทียบนะเราขอใช้เท่ากับ สอง อัน มันจะเปรียบเทียบว่าอ๋อโอเคคำสั่งนี้ไม่ใช่การให้ค่าจากขวาไปซ้าย แต่เป็นการเปรียบเทียบว่าสองข้างเนี่ยมันเท่ากันหรือเปล่า เพื่อจะคืนค่าความจริงมาว่าใช่นะเท่ากันเป็นจริง หรือว่าไม่เท่ากันก็เป็นเท็จเพราะฉะนั้นการเปรียบเทียบกับใช้เท่ากับ สอง อัน ส่วนเครื่องหมายไม่เท่ากับเราใช้คำสั่งตกใจเท่ากับ ก็คือเราเปลี่ยนคำสั่งเท่ากับตัวแรกครับกลายเป็นตกใจ ก็บอกว่าถ้ามันไม่เท่ากันนะตกใจเท่ากับแปลว่าไม่เท่ากับก็จะบอกได้ว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จถ้า ห้า ตกใจเท่ากับ สิบ ห้า กับ สิบ ไม่เท่ากันนะก็จะเป็นจริง นอกจากนั้นเรายังสามารถเชื่อมโยงค่าความจริงเข้าด้วยกันได้ เมื่อกี้เราสร้างค่าความจริงมาแล้วจากการเปรียบเทียบเช่นเปรียบเทียบ ห้า มากกว่า สิบ A มากกว่า ยี่สิบ สามารถทำได้ เราสามารถถ้าเรามีตัวแปรบูลีนหลายตัวเนี่ยเราสามารถมาเชื่อมโยงกันได้เหมือนกัน ในหน้าที่แล้วเราทราบมาแล้วว่าการสร้างตัวแปรประเภทบูลีนเนี่ยเพื่อใช้ในเงื่อนไขเนี่ยเราสร้างมาได้จากการเปรียบเทียบ โดยเราจะเปรียบเทียบว่ามันเท่ากันไหมหรือว่ามันมากกว่าหรือน้อยกว่า ในขณะเดียวกันตัวแปรบูลีนเองเนี่ยนะครับหรือค่าความจริงเนี่ยยังสามารถทำ operation ตัวดำเนินการกับตัวแปรบูลีนอื่นๆได้ด้วย เช่น ก็คือเราสามารถทำเอามา and or not กันได้ เช่น A มากกว่า ห้า จริง และ B น้อยกว่า สิบ เป็นต้น เราสามารถเอามา and เอามา or กันได้ and ก็คือถ้าค่าทั้งสองค่าเป็นจริงเหมือนกันผลรวมจะมีค่าเป็นจริง ถ้าข้างใดข้างหนึ่งเป็นเท็จผลรวมของ and จะเป็นเท็จถ้า A มันไม่น้อยกว่า ห้า และ B มากกว่า สิบ ก็ตามก็จะเป็นเท็จ or ก็เป็นการเชื่อมโยงอีกแบบหนึ่งคืออย่างใดอย่างหนึ่งจริง ทั้งหมดก็จะจริงเหมือนที่คนอาจจะเคยเรียนตรรกศาสตร์หรืออาจจะรู้จักในชีวิตประจำวันถ้า and ก็คือ สอง อย่างต้องจริงทั้งคู่ ถ้า or อย่างใดอย่างหนึ่งจริงก็ถือว่าจริงแล้ว เราสามารถกลับค่าความจริงก็ได้จากจริงเป็นเท็จหรือจากเท็จเป็นจริง เราสามารถกลับด้วยคำสั่ง not ได้ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างการเขียนโปรแกรมใน Thonny กันดีกว่าครับ เมื่อเปิดโปรแกรม Thonny ขึ้นมาแล้ว เราก็มาลองเขียนคำสั่งกันง่ายๆ สมมุติว่าผมรับค่า a จากผู้ใช้แล้วกัน เราก็ int input a นะครับ เราบอกผู้ใช้ว่าโอเค ให้พิมพ์ค่าค่าหนึ่งมาให้เรา อันนี้คือรับค่า input จากผู้ใช้ที่เป็น string หลังจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นตัวเลข หลังจากนั้นครับเราจะมาเช็คครับว่า a เนี่ยนี่คือคำสั่ง if ของเรานะครับ a มีค่ามากกว่า สิบ หรือเปล่า ถ้า a มากกว่า สิบ เราก็พิมพ์ครับว่าพิมพ์ yes ก็ได้ครับ ถ้า a มากกว่า สิบ เราก็รันได้เลยครับ อันนี้คือคำสั่งของเราเรียบร้อยแล้ว เริ่มต้นมารับ input จากผู้ใช้เช่นเราใส่ สามสิบ เพราะฉะนั้นก็พิมพ์ yes ว่ามันเกิน ถ้าผู้ใช้พิมพ์ค่าน้อยกว่า สิบ เราก็จะไม่ตอบอะไร เพราะมันเป็น if ธรรมดา ถ้าเราอยากให้ตอบด้วยทำยังไงครับ ก็เปลี่ยนเป็น if else เราก็ใส่ else เข้าไป แล้วก็มี colon เหมือนเดิมครับ แล้วก็ print no นะครับ ก็สามารถใช้งานโปรแกรมได้เลยครับ ถ้าเราใส่ค่า ยี่สิบ หรือ สามสิบ ก็จะได้ค่า yes นะครับ แต่ถ้าเราใส่เลขแล้วเราใส่ค่าน้อยกว่านั้น เช่น ห้า ก็จะได้ no ไปนะครับโอเคนะครับ ก็จะได้เห็นว่าการเขียน if เนี่ยก็ไม่ได้ยากเลย เพราะฉะนั้นอยู่ที่เงื่อนไขของตัวนี้เท่านั้นเอง และเงื่อนไขตัวนี้นะครับ เราสามารถสร้างให้มันซับซ้อนได้อย่างเช่น อย่างที่ผมบอกครับว่า a เนี่ยต้องมากกว่า สิบ นะ และ a ต้องน้อยกว่า ยี่สิบ ด้วย เราสามารถสร้างเงื่อนไขเชื่อมต่อกันได้ว่าเงื่อนไขแรกต้องเป็นจริง และเงื่อนไขที่ สอง มีบูลีนสองก้อนใช่ไหมครับ เอามาเชื่อมกันด้วย and และถ้าอยู่ในช่วงที่ต้องการก็จะพิมพ์ yes เช่นเราพิมพ์ สิบห้าเนี่ยครับ สิบห้า มันเกิน สิบ นะ แต่ สิบห้า มันน้อยกว่า ยี่สิบ ก็จะตอบว่าใช่ แต่ถ้าเราพิมพ์เกินล่ะ เราพิมพ์ สามสิบ อ้าว สามสิบ มันไม่จริงแล้วนะ เพราะว่า สามสิบ มันเกิน ยี่สิบ มันไม่น้อยกว่า ยี่สิบ แล้วก็พิมพ์ no อ่ะโทษครับ สี่สิบ นะครับ ก็พิมพ์ no ไป อันนี้เป็นตัวอย่างการใช้งานคำสั่ง if เบื้องต้น เดี๋ยวกลับไปที่สไลด์กันต่อนะครับ ทุกคนนะครับเห็นการเขียนโปรแกรมมาแล้วว่าเราสามารถใช้คำสั่ง if ในเบื้องต้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีเงื่อนไขมากกว่า หนึ่ง อย่างนะครับ เช่น x ต้องมากกว่า สิบ น้อยกว่า ยี่สิบ เราสามารถเชื่อมกันได้ อาจใช้คำสั่ง and หรือใช้คำสั่ง or ก็ตามตามเงื่อนไขที่คนคิดไว้ เราสามารถเชื่อมต่อกับเรื่องต่างๆ ที่เราเคยเรียนในบทที่แล้วได้นะครับ เช่น อยากจะพิมพ์ตัวแปรนะครับว่าตัวแปรเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ หรือแม้กระทั่งเอารวมกับสิ่งที่ซับซ้อน เช่นการทำวนรอบก็ยังทำได้อย่างเช่นตัวอย่างนี้ก็ง่ายๆครับเราก็เห็นว่าโอเค x เนี่ยอยู่ในช่วง สิบถึงยี่สิบ หรือเปล่านอกจากนั้นครับจริงๆเราตัดสินใจอย่างเดียวก่อนนะครับอย่าเพิ่งเอาไปรวมกับการตัดสินใจแบบมีวงรอบเพราะมันจะยากอันนั้นจะเป็นในหัวข้อถัดไป สมมุติว่าเราอยากตัดสินใจที่มันมีการตัดสินใจมากกว่าหนึ่งครั้งครับเช่นเราอยากดูอายุครับว่าคนนี้เราอยากจะแบ่งเป็นหลายกลุ่มแล้วว่าคนนี้เป็นเด็กหรือเปล่าหรือเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นผู้สูงอายุ สมมติเราอยากจะแบ่งอย่างนี้เราคิดในใจก่อนครับว่าโอเคเราแบ่งยังไงดีล่ะถ้าอายุเนี่ยน้อยกว่า สิบแปด เราให้เป็นเด็กถ้าอายุระหว่าง สิบแปดถึงหกสิบ เราให้เป็นผู้ใหญ่ถ้าเกิน หกสิบ เราเรียกผู้สูงอายุเราก็มาคิดครับคิดเสร็จเราก็มาเขียนว่าเราจะตัดสินใจยังไงดีล่ะส่วนรูปแบบการเขียนว่าจะเอาเงื่อนไขไหนขึ้นก่อนอันนี้ตามใจผู้พัฒนาโปรแกรมของแต่ละคนที่แตกต่างกันนะครับเช่นผมบอกว่าโอเคผมแยกเด็กมาก่อนครับว่าแยกเด็กกับคนที่ไม่ใช่เด็กหรือเป็นผู้ใหญ่เนาะถ้าอายุเกิน สิบแปด ผมเรียกว่าโอเคกลุ่มนี้น่าจะเป็นกลุ่มผู้ใหญ่แต่เดี๋ยวผมตัดสินใจอีกทีว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้า input เข้ามาเนี่ยน้อยกว่า สิบแปดโอ้คนนี้จะเป็นเด็กเลยผมจะพิมพ์เด็กเลยแต่ถ้าเกิน สิบแปด เข้าไปในด้านในของ if นะครับหลังจากนั้นข้างในเราสามารถทำ if ต่ออีกชั้นหนึ่งก็ได้หรืออีกหลายชั้นก็ได้ถ้าเราเช็คต่อว่าโอเคอายุเนี่ยเกิน หกสิบ หรือเปล่าแต่อย่าลืมนะครับว่าเมื่อกี้อายุเนี่ยเกิน สิบแปด มาแล้วนะเพราะฉะนั้นเราก็เช็คถ้าเกิน หกสิบ แสดงว่าเป็นคนสูงอายุแต่ถ้าไม่ใช่แปลว่าอะไรครับแปลว่าอายุเนี่ยเกิน สิบแปด นะพอเข้ามาแล้วเป็นจริงใช่ไหมครับและก็น้อยกว่า หกสิบ ด้วยก็เลยเป็นผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นเราสามารถเอา if เนี่ยมาต่อกันได้ครับเราจะเรียกว่า nested if ซึ่งทุกคนก็น่าจะจินตนาการได้ว่าถ้าเราเอาคำสั่งเงื่อนไขเนี่ยมาซ้อนต่อกันเราเริ่มสามารถทำงานที่ซับซ้อนมากๆได้แล้วเช่นตัวอย่างการตัดเกรดแล้วกันครับถ้าเกิน ห้าสิบ เราเรียกว่าผ่านใช่ไหมครับแต่ว่าเราไม่อยากผ่านธรรมดาโอเคน้อยกว่า ห้าสิบ เราไม่ผ่านแน่ๆเกิน ห้าสิบ อาจจะอยากผ่านได้เกรด A ต้องเกิน แปดสิบ นะถึงจะได้เกรด A ต้องเกิน เจ็ดสิบ นะถึงจะได้เกรด B เป็นต้นเราสามารถเอาเงื่อนไขเนี่ยมาต่อกันให้มันมีความซับซ้อนเพื่อรองรับงานที่เราต้องการได้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับไว้เจอกันในคลิปถัดไปครับ